วันที่ 22 มกราคม 2566 ที่ห้างยงสงวนอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดงานสืบสานประเพณีโบราณที่หาดูได้ยาก ในช่วงเทศกาลวันชิวอีก หรือวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปี ในช่วงตรุษจีน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต โดยให้พนักงานในห้างทุกคนกลิ้งส้มเข้าบ้าน เนื่องจากส้มเป็นผลไม้มงคลที่นำโชคนำชัย เมื่อนำเข้าบ้าน นางมาลิวัลย์ชัยสงครามผู้บริหารยงสงวนอุบลราชธานีเปิดเผยว่าการกลิ้งส้มเข้าบ้านในวันชิวอีกเป็นประเพณีเก่าแก่ซึ่งถือว่าเป็นวันมหามงคลเป็นวันเริ่มต้นของชีวิตใหม่เป็นวันที่เราผ่านพ้นอะไรมาแล้วเพราะฉะนั้นวันชิวอีกเราจะต้องทำสิ่งที่ดีๆกันทุกคนสิ่งหนึ่งที่เราไหว้เจ้ามาแล้วไหว้บรรพบุรุษแล้ววันชิวอีกก็มาเอาส้มเข้าบ้านเพื่อนำโชคชัยมาให้เราเพราะฉะนั้นเราก็เห็นบรรพบุรุษเราทำมานานแต่ผลส้มก็คือผลไม้ที่เป็นมงคลที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เห็นบรรพบุรุษเราทำมานานแต่ผลส้มก็คือผลไม้ที่เป็นมงคลที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราดีใจมากเราก็มาเอาส้มเอาโชคเอาทองเอาชัยเข้าบ้านเราเพื่อให้พนักงานลูกค้าทุกคนมีโชคมีชัยกันทุกคนนี่คือเหตุผลที่เรามากลิ้งส้มกันในวันนี้และเป็นประเพณีที่ทำกันมานานแล้วซึ่งเราได้ทำประเพณีที่ดีและได้มอบโชคลาภและแจกอั่งเปาให้ทุกคนได้รับอั่งเปาซองสีแดงเพื่อความมีโชคมีชัยให้ทุกคนดีใจและมีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปทำมาค้าขายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ก่อนอื่นก็กล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะต้าเจียเห่านะคะครอบครัวสุขสันต์ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนนะคะซึ่ง เทศกาลตรุษจีนปีนี้ก็ถือว่าทุกคนมีความหวังมีความตั้งใจว่าเราจะได้รับสิ่งที่ดีๆเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เราอดทนกันแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาถึงวันนี้ ก็มีความสุขค่ะแล้วเราก็หวังว่า ในสิ่งดีๆที่เราทำเนี่ยก็จะทำให้เราซินเจียอยู่อีซินนี่หัวใช้โชคลาภไตกิกตัวตัวใกล้อั่งเปาตัวตัวใกล้มาสู่พวกเราทุกคนนะคะแล้ววันนี้นี่เรามากลิ้งส้ม เข้าบ้านในวันชิวอีกซึ่งถือว่าเป็นวันที่หนึ่งของ เทศกาลตรุษจีนปฏิทินจีนนั่นเองเราเอาทองเข้าบ้านเอาไตกิกผลใหญ่เปรียบเสมือนทองคำเอาเข้าบ้านเราในวันชิวอีกซึ่งมีโชคมีลาภแน่นอนเลยละเราจะต้องมีโชคมีลาภแน่นอนเราหวังเป็นอย่างนั้นแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราพร้อมทั้งคนที่อยู่ที่นี่ก็ได้รับอั่งเปาซึ่งถือว่าอั่งเปานี่ถือว่าเป็นคนที่มีโชคถึงได้มีอั่งเปานะอยู่ๆก็มีอั่งเปามาให้เราเราได้เก็บอั่งเปานี้ไว้เหมือนสมัยแต่ก่อนที่ว่าเงินถุงแดงอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็เก็บซองตัวนี้เอาไว้ต่อยอดทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีกำลังใจที่จะต่อยอดต่อไป ด้วยความที่เราทำมาหากินขยันขันแข็ง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ในเทศกาล ตรุษจีนปีนี้ก็ขอ พวกเราชาวยงสวนทุกคน ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีโชคมีลาภอย่างเช่นที่ไฉสิงเอี้ยะให้โชคเราเมื่อคืนนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ